หนังสือเสียงธรรมะ กฎนรกไร้ความปราณี นรกขุมใหม่ แสงไฟฟ้า หน้าจอเรืองแสง ซัดเข็มน้ำแข็งไฟฟ้า สำนึกคุณพุทธานุภาพปกปักคุ้มครอง ขึ้นดอกบัวขาวออกเดินทาง อาอี้ สวัสดีผู้พิพากษาค่ะ ผู้พิพากษาบอกว่าวันนี้จะพาข้าพเจ้าไปชม นรกแสงไฟฟ้าหน้าจอเรืองแสง อะไรคือนรกแสงไฟฟ้าหน้าจอเรืองแสง ก็คือในสมัยที่มีชีวิตอยู่ เป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิตนิตยสารลามก ซีดีลามก รูปภาพลามก คลิปวิดีโอลามก เสียงลามก คำพูดลามก และอื่นๆ เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เวไนยบนโลกมนุษย์ เกิดความคิดจินตนาการเพ้อฝันที่ไม่ถูกหลักทำนองคลองธรรม บางคนเป็นผู้สร้างสื่อลามกประเภทนี้เอง และมีเจตนานำสื่อลามกเหล่านี้ไปปล่อยไว้บนเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ต ให้คนอื่นๆได้เข้าไปดู กระตุ้นให้คนอื่นๆเกิดอารมณ์ทางเพศ เกิดความคิดในด้านกามตัณหา ทำลายจิตมโนธรรมสำนึกที่ดีงาม ส่งผลให้เวไนยประพฤติผิดในกามด้านอื่นๆตามมา หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นผู้สร้างสื่อลามกด้วยตัวเอง แต่ชอบเข้าไปแชร์ต่อให้คนอื่นๆได้ดู บางคนก็เข้าไปดาวน์โหลดสื่อลามกของคนอื่น เก็บไว้แล้วนำไปเผยแพร่ซ้ำให้คนอื่นได้ดูต่อ ทำให้ความคิดของคนอื่นๆ ถูกรบกวนด้วยสิ่งที่ยั่วยุกามตัณหา เป็นเหตุให้คนอื่นๆประพฤติผิดในกาม คนประเภทนี้เมื่อสิ้นอายุขัยลงจะต้องไปรับโทษในนรก เวไนยที่ได้รับการลงโทษในนรกขุมนี้ จะต้องรับการลงโทษที่ยาวนานแบบไม่มีขอบเขตจำกัด ต้องรอจนกระทั่งสื่อลามกที่พวกเขาสร้างขึ้นมาทั้งหมดสูญสิ้นไปหมดจากโลกมนุษย์ ส่วนเวไนยที่ช่วยแชร์สื่อลามก หรือช่วยนำสื่อลามกของคนอื่นไปเผยแพร่ซ้ำ ก็จะต้องรอจนกระทั่งเวไนยทั้งหลายที่ได้รับผลกระทบจากสื่อลามกของคนอื่น ที่พวกเขาได้นำไปเผยแพร่ซ้ำ หรือแชร์ออกไปเหล่านั้นสามารถกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนใหม่ได้ ไม่ประพฤติผิดในกาม เพราะดูสื่อลามกประเภทนี้อีก เช่นนี้พวกเขาจึงสามารถพ้นจากนรกขุมนี้ได้ ข้าพเจ้าขอคำแนะนำจากผู้พิพากษา นรกขุมนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ทำไมคนที่ผลิตสื่อลามกถึงได้มีมากมายเช่นนี้ ผู้พิพากษาบอกว่า เวไนยที่แชร์สื่อลามกของคนอื่น หรือดาวน์โหลดสื่อลามกของคนอื่นเก็บไว้ แล้วนำไปเผยแพร่ซ้ำ เวไนยประเภทนี้ถือว่ามีความผิดบาปเทียบเท่ากับผู้ผลิตสื่อลามก จะต้องได้รับการลงโทษในนรกขุมนี้ ถึงแม้ว่า ความผิดบาปของพวกเขาจะเบากว่าผู้ผลิตสื่อลามกอยู่บ้างนิดหน่อยก็ตาม เว็บไซต์ลามกในอินเทอร์เน็ตใช้เวลาเพียงเล็กน้อย แค่ช่วงสั้นๆในการดูและแชร์ แต่เนื้อหาภายในกลับเต็มไปด้วยพิษร้ายมากมายสุดคณา ต่อเด็กๆที่ยังไร้เดียงสา สื่อลามกเหล่านี้ทำลายหนทางการเติบโตทางด้านจิตใจของพวกเขาอย่างร้ายแรง การเติบโตทางด้านจิตใจของเด็กๆแต่ละคนจะต้องวางรากฐานที่ดีทางด้านความประพฤติของพวกเขาให้มั่นคงแข็งแรง เพื่อให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แต่ในปัจจุบันเด็กอายุยังน้อยๆก็ถูกมอมเมาด้วยสิ่งไม่ดีจนติดงอมแงมไปเสียแล้ว ดังเช่นในกสิริคันโพธิสัตว์มูลปณิธานสูตรได้กล่าวไว้ว่า หากได้พบมูลเหตุปัจจัยที่ชั่วร้าย ความคิดที่ชั่วร้ายก็จะเพิ่มทวีขึ้น จากบ่อยๆก็กลายเป็นความเคยชิน จากความเคยชินก็กลายเป็นนิสัยปกติ หลังจากที่เด็กโตขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะสามารถยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น และเป็นเรื่องยากที่จะมีจิตที่สำนึกขอขมากรรมแก้ไขความผิดบาป นอกจากว่าพวกเขาจะได้พบกับมหากัลยาณมิตรที่มีคุณธรรมสูงส่งมาชี้แนะตักเตือนพวกเขา คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนับวันก็จะดีขึ้นใหม่ขึ้นทันสมัยขึ้น ทำให้เด็กๆอายุน้อยๆขาดการอบรมสอนสั่งเรื่องเหตุต้นผลกรรม ยังมีเด็กๆที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่อีกจำนวนมากที่ดูสื่อลามกประเภทนี้บนเว็บไซต์ลามกทุกๆวัน เหตุต้นผลกรรมเหล่านี้ เวไนยที่เป็นผู้ผลิตสื่อรวมทั้งผู้แชร์และผู้เผยแพร่สื่อลามกทั้งหลาย จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ด้วยเหตุนี้ ทำเนียบนรกจึงสร้างนรกขุมนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อลงโทษเวไนยประเภทนี้ให้หนัก ข้าพเจ้ามองเห็นเวไนยในนรกขุมนี้ ล้วนเปลือยกายล่อนจ้อน พวกเขาต่างก็มุ่งหน้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องล้วนเต็มไปด้วยสื่อลามก แต่ข้าพเจ้ากลับมองเห็นเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านั้นเป็นเครื่องมือทรมานนักโทษ มันดูคล้ายไฟสีแดงที่ปล่อยแสงได้ เมื่อวิญญาณบาปที่หมกมุ่นในกามเดินเข้าไปใกล้เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์จะปล่อยตะขอไฟสีแดงออกมา เกี่ยวควักเอาลูกตาทั้งสองข้างของวิญญาณบาปหลุดออกมาทันที ตามด้วยเข็มน้ำแข็งไฟฟ้า ที่ซัดใส่ร่างของพวกเขาจนเลือดไหลไปทั้งตัว เข็มน้ำแข็งไฟฟ้าถูกซัดออกมาทิ่มแทงที่ส่วนหัวก่อน จากนั้นจึงไล่แทงลงมาตลอดทั้งตัว ทั่วทั้งตัวถูกทิ่มแทงด้วยเข็มเต็มไปหมด เลือดสดๆไหลออกมา เป็นสภาพเหตุการณ์ที่น่าเวทนาเป็นอย่างยิ่ง โหดเหี้ยมทารุณ และต้องรับโทษที่ยาวนานอย่างไม่มีขอบเขตจำกัด ต้องรอจนกว่าสื่อลามกของพวกเขาเหล่านั้นจะสูญหายหรือถูกทำลายไปจนหมดสิ้นจากโลกมนุษย์ นี่คือความทุกข์ทรมานที่ยาวนานอย่างไม่มีขอบเขตประมาณโดยแท้ ออกจากนรกขุมนี้กันก่อนเถอะ โหดเหี้ยมจนทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว ผู้วิผู้พิพากษาบอกให้รู้ว่าในขณะที่หนังสือกฎนรกไร้ความปราณียังไม่ได้ถูกตีพิมพ์ออกมา ท่านจะต้องเอาเนื้อหาของหนังสือไปเปิดเผยในเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตก่อน เพื่อให้เวไนยที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านได้อ่านบทความนี้และสามารถกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนใหม่ อีกทั้งช่วยบอกต่อหรือแชร์ข้อมูลนี้ให้กับผู้ที่ชอบแชร์สื่อลามกทั้งหลายได้รับรู้ อาศัยเหตุปัจจัยนี้มาบรรลุจุดประสงค์ในการชำระล้างจิตใจของผู้คนให้สะอาดบริสุทธิ์ ให้ในสมุดบันทึกบัญชีบุญบาปของเวไนยทั้งหลายที่ช่วยแชร์ข้อมูลเหล่านี้ ตักเตือนผู้คนสามารถได้รับการจดบันทึกเป็นคะแนนมหากุศล ซึ่งเทียบได้กับบุญกุศลจากความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ความชั่วทั้งปวงตามตัณหามาเป็นอันดับหนึ่ง ความดีทั้งมวล ความกตัญญูมาเป็นอันดับแรก พญายมราชของเราชื่นชมสรรเสริญลูกกตัญญูยิ่งนัก สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ ท่านกลับไปก่อนเถอะ อาอี้กราบลาผู้พิพากษาขึ้นดอกบัวขาวกลับ ไขความลี้ลับของการดำรงชีวิตในภูมินรกเขตแดนสามัญชน หลังจากที่กฎนรกไร้ความปราณีได้เผยแพร่ออกไปแล้ว ก็มีบางคนคิดว่าหนังสือเล่มนี้เขียนด้วยวิธีการประทับทรงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และประคองไม้เขียนออกมาบนกระบะทราย ดังนั้นอาอี้ขอบอกอีกครั้งนะคะว่า อาอี้ใช้วิธีการนั่งสมาธิเข้าสู่ความสงบนิ่ง จิตไม่คิดฟุ้งซ่านจึงสามารถรวมกายใจเข้าสู่ฌานสมาธิ แล้วอาศัยพลังแห่งพุทธานุภาพช่วยเพิ่มพลังและความสามารถ ทำให้อยู่ในสภาพที่สมองปลอดโปร่ง มีความตื่นแจ้ง สามารถมีสติเข้าใจอะไรได้อย่างกระจ่างชัดเจนยิ่งขึ้น จากนั้นจึงขึ้นดอกบัวขาว มาถึงแดนนรกภูมิในชั่วพริบตา ด้วยเหตุนี้บทความที่เขียนลงในหนังสือแต่ละครั้ง จึงต้องผ่านการตรวจสอบเนื้อหาภายใน ด้วยการเดินทางไปๆมาๆในนรก สามถึงสี่ รอบ เพื่อตรวจดูว่าเนื้อหาที่เขียนนั้นเป็นความจริง ข้อมูลที่ใช้อ้างอิงในการเขียน ล้วนเป็นข้อมูลที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากมีคำพูดใดในเนื้อหาที่ผิดพลาดไป ทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นความผิดพลาดของตัวอาอี้เอง เป็นเพราะว่าความสามารถในการบำเพ็ญเพียรปฏิบัติมีขีดจำกัด เลยทำให้ฟังผิดฟังเพี้ยนไป แต่จิตใจของอาอี้ที่ปรารถนาจะทำงานเพื่อบรรเพื่อพระพุทธโพธิสัตว์ และเอื้อประโยชน์ต่อเวไนยทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่จริงแท้แน่นอน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการวิธีประทับทรงและประคองไม้เขียนบนกระบะทรายก็ดี การประทับทรงแบบเต็มร่างก็ดี หรือการฝันเห็นนิมิตแล้วเขียนออกมาก็ดี วิธีการเหล่านั้นย่อมไม่เหมือนกับวิธีการที่ได้เขียนกฎนรกไร้ความปราณีเล่มนี้อย่างแน่นอน ขอเชิญคุณสุภาพบุรุษ คุณสุภาพสตรี และคุณผู้อ่านทุกๆท่าน โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำนึกคุณ พลังพุทธานุภาพประทานพร ขึ้นบัวขาวออกเดินทาง อาอี้ สวัสดีผู้พิพากษาค่ะ วันนี้อยากจะถามผู้พิพากษาว่าแดนสามัญชนในนรกภูมิ เป็นภพภูมิของผีใช่หรือไม่คะ ผู้พิพากษาพูดว่าแดนสามัญชน เป็นภพภูมิผีที่อยู่ภายในการปกครองของนรก ก็คือเวไนยตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่ ไม่ได้เป็นคนดี และก็ไม่ได้เป็นคนเลว ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นบุญเป็นมหากุศล และก็ไม่ได้ทำความชั่วที่เป็นความผิดบาปร้ายแรง ตลอดชั่วชีวิตผ่านพ้นไปอย่างปุถุชนคนธรรมดา เมื่อสิ้นอายุขัยจะมีอนิจจัง ขาวดำ ยมทูตขาวดำ นำตัวไปรับการพิจารณาตัดสินคดี เมื่อตรวจสอบบุญบาปในสมุดบันทึกแล้วพบว่าไม่มีบาปกรรมที่จะต้องรับโทษในนรก ก็จะจัดให้ไปอยู่ในแดนสามัญชน หากมีบุญกุศลมากก็สามารถเลื่อนระดับสูงขึ้น หรืออาจจะได้กลับไปเกิดบนโลกมนุษย์อีก วันนี้ไปไปเยี่ยมชมแดนสามัญชนก็แล้วกัน โอ้ เพียงชั่วพริบตาเดียวก็มาถึงแดนสามัญชนแล้ว รู้สึกว่าที่นี่ช่างดีกว่านรกอย่างมากมายเหลือเกิน อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ต้องถูกการลงโทษ การดำรงชีวิตของเวไนยที่นี่ไม่ค่อยแตกต่างจากบนโลกมนุษย์เท่าไหร่นัก ทุกคนมีอิสระเสรีเป็นอย่างยิ่ง เวไนยในแดนสามัญชนสามารถเคลื่อนไหวหรือทำกิจกรรมได้อย่างเสรี มีอิสระในการทำธุรกิจการค้าแบบเรียบง่าย ที่นี่มีทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆ รวมทั้งร้านค้า ท้องฟ้าของที่นี่เป็นสีเทา ไม่มีดวงตะวัน ไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีดวงดาว เสื้อผ้าของพวกเขาดูเหมือนมืดๆ พวกเขาไม่มีร่างกายที่เป็นเลือดเนื้อ รู้สึกว่าลักษณะรูปร่างของพวกเขาออกจะดูเบาๆ ลอยๆ ไม่เหมือนกับเวไนยบนโลกมนุษย์ ที่เวลาเดินจะรู้สึกว่ามีน้ำหนักตามแรงโน้มถ่วงของโลก นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเวไนยในแดนสามัญชนกับเวไนยบนโลกมนุษย์ ข้าพเจ้าเดินดู เบื้องหน้ามีชาวสามัญชนกลุ่มหนึ่งกำลังชุมนุมกันอยู่ อ๋อ ที่แท้เป็นเขตพื้นที่ขายปลีกสินค้านานาชนิด ที่มีลักษณะเป็นทางเดินยาวๆ ทางเดินนี้ยาวมาก ทั้งสองฟากข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเต็มไปด้วยร้านค้าแผงลอยของผู้ค้าเร่ ทุกร้านจะมีเจ้าของร้านประมาณ สองถึงสาม คน แต่คนที่ขายมีเพียงคนเดียว ที่นี่มีเขตพื้นที่อาหารเลิศรสด้วย มาดูพวกเขากินอาหารกัน เอ รู้สึกว่าอาหารของพวกเขาไม่มีความอุ่นเอาซะเลย อาหารทั้งหมดเย็นเจี๊ยบและดูเหมือนจะเบามาก ที่จริงแล้วควรจะบอกว่ามันดูไม่เหมือนอาหาร แต่มันดูเหมือนวัตถุสิ่งของซะมากกว่า เมื่อข้าพเจ้าลองหยิบอาหารขึ้นมาไว้ในมือ กลับรู้สึกว่ามันเป็นวัตถุสสารที่ไร้น้ำหนัก อยู่บนโลกมนุษย์ เมื่อหยิบแก้วน้ำขึ้นมาสักแก้ว ก็จะรู้สึกว่ามีน้ำหนักของแก้วน้ำ แต่สิ่งของที่นี่กลับไม่มีความรู้สึกเช่นนั้น ลองมาดูกันว่าร่างวิญญาณของแดนสามัญชนเขากินอาหารกันอย่างไร พวกเขากินอาหารโดยการสูดกิน และที่สำคัญคือสูดกินได้ไวมาก ทันใดนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงแม่ค้าคนหนึ่งเรียกข้าพเจ้า สวัสดีค่ะแม่ค้า นี่อะไรเหรอคะ นี่คือน้ำซุปที่เพิ่งทำเสร็จ เมื่อดื่มหมดแล้วปีหน้าค่อยดื่มใหม่ อ่าฮ่า หนึ่งปีดื่มหนึ่งครั้ง แม้แต่เห็ดหลินจือทั้งหลายก็ยังไม่มีสรรพคุณแบบนี้เลย ดื่มครั้งเดียวก็พอ รับประกันหนึ่งปี นี่เป็นอาหารบำรุงร่างกายที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เวลานี้ มือของแม่ค้ามากระทบโดนมือของข้าพเจ้า แม่ค้าพูดว่าคุณน้อง อุณหภูมิในร่างกายของเธอสูงมากเลยนะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆ มาดื่มน้ำซุปนี่สักถ้วยเถิด ดื่มหมดแล้วก็จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเธอลดลง ทำให้รู้สึกเบิกบานใจ ข้าพเจ้ายิ้มๆแล้วพูดว่าขอบคุณค่ะ แต่วันนี้ยังไม่ดื่มดีกว่า อยู่บนโลกมนุษย์ตั้งแต่ยังเด็ก อุณหภูมิในร่างกายของข้าพเจ้าก็ค่อนข้างจะต่ำอยู่แล้ว แต่เมื่อมาถึงแดนสามัญชนนี้ คิดไม่ถึงเลยว่าอุณหภูมิของร่างกายต่ำขนาดนี้จะถือว่าสูงมากสำหรับที่นี่ บนทางเดินเส้นนี้พบเห็นวิญญาณทั้งหลายต่างก็มีอิสระเสรีในการช้อปปิ้งจับจ่ายซื้อของ รู้สึกว่าแดนสามัญชนนี้ก็ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรที่ซับซ้อน แต่ก็ยังมีบรรยากาศที่อึมครึมน่าขนลุกอยู่ดี แต่เมื่อเทียบกับนรกแล้วถือว่าดีกว่ามากมายอย่างมากเลยจริงๆ ข้าพเจ้าอยากถามผู้พิพากษาว่าเวไนยในแดนสามัญชนมีอายุขัยโดยเฉลี่ยยาวนานประมาณเท่าไหร่ และพวกเขาดื่มกินด้วยการสูดไอธาตุหรือ ผู้พิพากษาพูดว่าอายุขัยที่สั้นที่สุดคือ สามร้อย ปี อายุขัยที่ยาวนานที่สุดคือ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ถ้าหากมีรากบุญได้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมก็สามารถสิ้นอายุขัยได้ก่อนกำหนด และเลื่อนขั้นไปเกิดบนโลกมนุษย์ หรืออาจจะได้ขึ้นไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ สำหรับอาหารนั้นพวกเขาไม่ต้องกินสามมื้อเหมือนเวไนยบนโลกมนุษย์ พวกเขาจะอาศัยอาหารหยาบที่มีรูปลักษณ์สูดกิน ส่วนละเอียดที่ปนโอชารสของอาหารเข้าไป กินหนึ่งครั้งสามารถอิ่มได้ไปหนึ่งปี หากลูกหลานบนโลกมนุษย์เซ่นไหว้ในเดือนสี่เชงเม้งหนึ่งครั้ง ก็สามารถอิ่มไปได้หนึ่งปี แต่ห้ามใช้เนื้อสัตว์หรืออาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์มาเซ่นไหว้บรรพชนอย่างเด็ดขาด เพราะจะเป็นการเพิ่มบาปกรรมให้กับบรรพชนที่อยู่ในภพภูมิผี ลูกหลานบนโลกมนุษย์ควรใช้อาหารมังสวิรัติที่ปราศจากเนื้อสัตว์ หรือใช้อาหารเจ รวมทั้งดอกไม้สดและผลไม้มาใช้ในการเซ่นไหว้ และดีที่สุดควรจะท่องพระสูตร สวดท่องพุทธนามของพระพุทธโพธิสัตว์ ทำความดีสะสมบุญกุศล เพื่ออุทิศตอบแทนบุญคุณของบรรพชนที่คอยเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอน เพื่อให้บรรพชนสามารถไปสู่สุคติในเร็ววัน วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน กลับไปอย่าลืมบอกชาวโลกว่า ห้ามใช้อาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์มาเซ่นไหว้บรรพชนอีก เพราะมีแต่จะทำให้บรรพชนต้องรับความทุกข์ ครั้งนี้ได้มาศึกษาเรียนรู้และเข้า เยี่ยมชมแดนสามัญชนในนรกภูมิ ทำให้อาอี้ได้เปิดโลกทัศน์จริงๆ ได้เปิดหูเปิดตาเรียนรู้อะไรไปไม่ใช่น้อย คนตายกลายเป็นผี แท้ที่จริงยังมีชีวิตอื่นๆที่ตาเนื้อของมนุษย์มองไม่เห็น ดำรงชีวิตอยู่ในภพภูมิต่างๆ รวมทั้งในโลกมนุษย์ ใช้ชีวิตอยู่ในผลกรรมตอบสนองอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด อาอี้สำนึกคุณผู้พิพากษาที่อบรมสั่งสอน ขึ้นดอกบัวขาวกลับ 感谢天恩师德。